สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มาพี่น้องมามื้อนี้ก็ได้หมกหน่อไม้ใส่หมูครับผม หาตอนหมูบ่พอ <laughs> มันนี่ละอยู่ข้างในนี่นะครับนี่ ตอนหมูก็นี่ละอยู่แถวนี้ละครับ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ หมกหน่อไม้คุยกับข้าวเหนียวครับผมมื้อนี้ไปจัดกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็ได้นี่ละครับ หมกหน่อไม้นะครับเนาะ ครับข้าวเหนียวคือเก่าครับผม ทักทายสุขุสุขคนครับผม ในคลิปเรียวแล้วก็ TikTok แล้วก็ ช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แน่ด้วยครับ มาครับพี่น้องมา พากิน หมกหน่อไม้ครับมื้อนี้มาแซ่บๆนำกันเด้อ ได้ข้าวเหนียวกับหมกหน่อไม้ครับมื้อนี้ซ้ำนี่แหละครับแล้วเวียกแล้วงานก็หาแต่แนวกินคือเก่าแหละครับพี่น้อง อืม แซ่บตัวละครับ หน้านี้หน้าฝนเนาะ หน่อไม้พี่น้อง หน้านี้หมกหน่อไม้ใส่หมู มากินข้าวนำกันครับผมมื้อนี้ มื้อนี้เป็นเมนูแบบบ้านๆนะครับเด้อ หมกหน่อไม้ครับ โอ้หมูตอนใหญ่ ได้หมูตอนใหญ่เลย เข้าปากล้มมาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย อืม ข้าวเหนียว ซื้อมาให้เราครับ หนึ่งเองบ่ได้บ่ทันครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องครับ อยากกินมาโดนแล้วนะครับหมกหน่อไม้ใส่หมูเนี่ย มื้อนี้ก็เลยจัดมาครับ ก็ถือว่าแซ่บอยู่ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ สุขุสุขคนครับ แต่ว่าข้าวเหนียวอ่ะติดมือจักหน่อย บ่ได้ทาน้ำมันมาก่อนนะครับ เพราะมันสิบ่ติดมือนะ หมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นเนาะครับ แซ่บๆเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับ บ่ได้กินโดนโอ้ แซ่บขนาดพี่น้องครับ หมกหน่อไม้แบบบ้านๆนะครับเด้ออาหารอีสานบ้านๆครับผม อืม ขาดลูกโดดนะครับเนาะถ้ามีพริกเม็ดลูกโดด ใส่มาให้จักหน่อยเนี่ยพอดีเลย มาพี่น้องมาคำใหญ่ๆนำกันครับมื้อนี้ ครับผมมื้อนี้ละ ข้าวเหนียวเบิดแล้วครับ อันนี้ก็เหลืออยู่เดี๋ยว เอาไว้จัดการต่อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กันคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ